กลับเข้ามาฮะสู่สัญญาณการถ่ายทอดสดครับกับรุ่นนี้ครับเมกาคัพครับ F2 F4 F5 โอ้โหรถทั้งหมดนี่ เยอะฮะ เกือบ20 คันนะครับรายชื่อนะครับ เอามาดูกันครับมาดูกันต่อช่วยกันแชร์นิดนึงนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์อยู่นะครับ เรามีการแข่งขันทั้งวันนะครับ ป้าย5 นาทีจากแฟนผมเอง แหม เธออย่าไปใกล้ตากล้องมากสิจ๊ะ ตากล้องนิสัยไม่ดีเชื่อพี่นะจ๊ะออกมาห่างๆเนอนั่นแหละ เชียงใหม่ชัดเจนสวัสดีพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกท่านนะครับ ใครเอ่ยพ่อน้องหนูดีศรีวิชัยป้อฮือมานี่ฮะผมพยายามอ่านให้
เอาละลาย
FC ชยการครับพี่
ฮะโมโม่อ่ะน้องโม
ใช่ฮะคุณธีรศักดิ์เอ้ยคุณทาวีศักดิ์ครับโทษที นะ92สู้ๆนะฮะ92ใครอ่ะ
อันดับที่หนึ่งยังไม่เข้ามาเหรอ สิทธิโชคขอนยาง
ชย ไปไหนอ่ะ มาแล้วเนี่ยทีมมาแล้วทีมมารอแล้ว
ทีกาลาด อ๋อรอเลยเขาเกตใช่ไหม
ขอนยาง ใช่ สุทธิโชคนี่ เรียกว่ารถเขา เมื่อวานก็สุดจริงเนี่ยกำลังมาละอะไรไทยลาดไทยลาดนะพี่บอก
อี
อะไรอีโวไทยลาด
โวไทยราช
ช่างคิดเนาะ นี่ครับ
โดยการ qualify 1 นาที 11.026
โอ้โหรุ่นนี้เรียกว่าแบบ มาอีกแล้วฮะดูครับบีควิกครับนะฮะมีประธานมาพบสุขครับมี ใครฮะมี
กาวิน
กาวินนะ
อูสเตนเบอร์เกอร์นะฮะ
ใช่ไหม นิวัฒน์ขัดเกาอย่างงี้นะ พฤติพงษ์อย่างงี้
ส่วน F5 ก็มีอวยชัยจำหลัดนะฮะ
โอ้โหตีคาสโนนะฮะหรือตีลูคัสนั่นเองฮะ
สถาพรคำพักนะฮะ
โอ้โหถูกคู่ฮะเจ้าโอฮะ
<laughs> ส่วนกับเคลื่อน2ล้อหน้าเทอร์โบก็มีชยการวัดอักษร
โอ้โหเจ้าโมฮะ
ฮะพีรวิทย์นนเพีย
โอ้โหเจ้าพีฮะมือกลองฮะ
ฮะ
พีรวิทย์
แล้วก็มี นี่อีกคนหนึ่งนะเดี๋ยวก่อนนะขอดูอ่าน
ใคร อันนี้ครับหมายเลข30ครับเฮ้ยกาวินโอ้โหกุรักกาวินนี่ very very fun มากเลยอ่ะยูไดได้แบบสนุกมากครับ very fun ครับ ดูฮะ
มีธนกิจพานิชตระกูลไม่พูดก็ไม่ได้ด้วย
ใครครับใครครับ
แล้วอาร์ตรณชัย
เดี๋ยวถ้าผมเห็นถ้าผมจำไม่ผิดนะนี่ใครอ๋อเดี๋ยวเอามาดูตามภาพก่อนนะ
22นี่ประธานมาพบสุขครับ
ประธานมาพบสุขขอบคุณมากครับประธานครับ
บ้านเรือเล็ก
บ้านเรือเล็กครับไปครับ
ข้าวโพดอร่อย
ข้าวโพดอร่อยทุกอย่างอร่อยหมดเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นเจ็ตสกีนะครับ
ฝากเจตสกีไว้หน่อย
ฝากก๋วยเตี๋ยวเรือไว้ก่อนนะฮะ เรือแจวฮะ ใครที่ชอบเล่นเรือครับไปได้ครับ
มานี่ครับอูสครับ
ใครครับ
BMW E36 Coupe นะฮะ หมายเลข3ครับอูสเจนบังเกอร์ Universe Gym
Universe Gym yeah Hello Us เนี่ย นะครับ Universe Gym นะครับไปได้นะครับเขาใครที่อยากได้เล่น
ออกกำลังกายศูนย์ออกกำลังกายนะ
ออกกำลังกายฟิตเนส
ฟิตเนส
นะครับ
and spa
ครับ โอ้ช่วงนี้ผม relax แล้วล่ะเพราะมันผ่านถ่ายทอดสดช่องใหญ่ไปแล้วผมก็
อ่า อ่า อ่า
สบายๆแล้วครับ
อ่าฮะ
มาฮะมาฮะมาดูกันครับทักทายกันมาครับใครชอบใครรักใครเชียร์ใครมาครับเอ๊ะเอ๊ะยังไงฮะ
อ่ะ เอ๊ะ อ่ะ
ทำไมอันดับหนึ่งสิทธิโชคขอนยางไม่ออกมาครับ grid start ที่หนึ่งหายไปครับ
หรือว่าจะไปเป็น pit start
หรือจะเป็น pit start ออกไม่ทัน นะฮะ ทำการแข่งขันทั้งหมด
8
8 รอบด้วยกันนะครับในรุ่นนี้ครับ
ครับ
F2 F4 F5 นะครับ
ใช่
ดูดีๆครับมีหลายคู่ตอนนี้ผมเห็นรายชื่อนะมีธนพลทองเจือนะ
อ๋อใช่ที่มาลอง test เอา BMW E92 ของ
ใช่ไหม หมายเลข 91 ใช่ไหมของคา
อ๋อ BK คลัตนะฮะ
อ๋อนี่ฮะป้าย15 วินาทีครับใกล้แล้วครับเดี๋ยวมาดูพี่พีทก็อยู่ด้วยเนาะ แต่ไม่รู้ว่าพี่พีทลงหรือเปล่าเพราะว่ารายชื่อส่งมานะครับ
มา อ่า
แล้วก็มี ใครบ้างครับกฤษดามุ่งเจตนาดีนะครับมี
อ่า อ่าฮะ
มนต
มาควัตส่องพาย
สองพาย
นะฮะ
อธิวัฒน์
อาทิวัฒน์สมบัติเลิศสิรินี่ดรแชน
อ๋อดรแชนเดี๋ยว PK
นะฮะ อ่าฮะ
ใช่ไหมป๋าต่อนะครับ
มี E92 เนี่ยลงอยู่ที่พีธนพล
มี E92 โอ้มีคุณ
ขอมาลอง test
ใช่ไหมฮะแล้วก็มีอาร์ตด้วยใช่ไหม
ใช่
อาร์ตรณชัย
RM69
M69 ครับต้อนรับทีมงาน M69 เห็นเดินหน้าใสเด้งกันอยู่เลยฮะ ใครที่อยากใช้ผลิตภัณฑ์เสริมความงามนะครับ
TF
TF นะฮะไปติดต่อได้ฮะคุณสาเขามี
อ่าฮะ
product อยู่นะครับผมใช้แล้วฮะพี่โมฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะเด้งไหม
เด้งมากเลยฮะ
อืม
นอนนี่เด้งเด้งตลอดเลยฮะ ไร้ริ้วรอยเขาเรียกว่าไร้ริ้วรอยฮะทาแล้วนี่ไร้ริ้วรอยเลย
ตื่นมาจำหน้าตัวเองไม่ได้
เฮ้ยทำไมหน้าใสนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะคันนี้แหละครับ
นี่
M69 ครับแฟนคลับเยอะจริงๆครับ นี่ครับผมใช้ทาแล้วจำหน้าตัวเองไม่ได้เลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยทำไมแม่งหล่อวะ
เออตื่นมานึกว่าเจมนทน
ไม่เฮ้ยแม่งโคตรโปเลยคุณเรียกผมมาริโอดีกว่าคุณจะมาเรียกเจมันทนอะไรโอ้โหแม่ง90กัน
โอ้
นี่ฮะรถสวยๆฮะ เยอะฮะเยอะครับ ทักทายพี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามานี่ฮะเพียวดูอิด
ครับ
เพียวดูอิดอ้าวเพียวดูอิดเข้ามาเหรอ นะเพียวดูอิดเลยฮะ
วิสิตพงษ์ชาดาใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเขาเขียนว่าคำว่าเพียวดูอิดเนี่ยฮะ VP 322090 อันนี้อะไรฮะเล่นหวย
โอ้เยอะ <laughs> ส่งหวยส่งหวยส่งหวย
เอาบนเอาบนหรือล่างฮะ
เออ
แหมส่งมาเลยฮะ322090ตัวเท่าไหร่ฮะตัวเท่าไหร่งงฮะ นะครับนี่ฮะรถมากมายครับนี่ครับเจ้าโมครับ92ครับฉกใหญ่เลยฮะเมื่อกี้สนุกไหมนี่ฮะนี่ครับหมายเลข89นะฮะใครครับอวยชัยใช่ไหม
อวยชัย
ตีฮะเมื่อวานเนี่ยมีแต่คนติดตี
ติดแล้วไม่ติด
แต่ตีก็ไปติดเขานะฮะวันนี้ดูตีจะติดหรือติดตีกันบ้างฮะ เดี๋ยวมาดูฮะเมื่อวานนี้ตีหนีไม่ออกเลยฮะข้างบนบอกว่าพี่ป๊อปภาคอะไรวะเดี๋ยวตีติดติดตี <laughs>
<laughs>
นี่ฮะณวิญญาศรีสวัสดีณวิญญาศรีที่เข้ามาชมนะครับสวัสดี
ครับ มีคนถามว่าเมื่อไหร่มาแข่งใช่ไหม
ณวิญญาศรีเมื่อไหร่จะมานะมาสักทีพิมพ์มาเลยฮะ
พิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาหน่อย
คิดถึงกันนะฮะ
ซูบารุอ่ะปีที่แล้วใช้ซูบารุ
ใช่ไหม ปีแล้วใช้ซูบารุ
ใช่
นี่ฮะโอ้โหดูรถดีครับสวยๆนะฮะสวยๆมากเลยครับมันมีรถ
นี่ไงพีธนพลทองเจือขับหมายเลข91คันนี้นะฮะ
โอ้โทนี่เพอร์ซี่ก็มีฮะโอ้เมื่อวาน
BK Racing
โทนี่เพอร์ซี่ก็ต้องไปต่อท้ายเพราะว่าเหมือนรถเขามีปัญหาเนาะ
ใช่
เนี่ยนะ91ใช่ไหมครับ
นะฮะ
หมายเลข91นี่เป็น BMW
ครับ
โอ้
เพิ่งใหม่ล่าสุดของ BK Racing นะฮะ
ครับ
เขาบอกว่าตั้งใจจะให้ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของเจก BK มาขับแต่ว่าเดี๋ยวให้พีท
เดี๋ยวลองกันดู
มาเป็น commentator ก่อน
เอาแล้วครับหัวขบวนเข้าสู่ทางตรงครับไปดูครับ เอาแล้วครับพี่โมครับไฟแดงดับลงแล้วครับรุ่นนี้ครับ
ในรุ่นของ F2 F4 F5 เมกะครับ
โอ้โห
ระเบิดศึกความมันนำมา หมายเลขอะไรเอ่ยหมายเลขอะไรประธานบ้านเดือนเลยครับหมายเลข22ชูมาแล้วครับอันดับที่1โอ้โหบีควิก กาวินตกไปอยู่ที่2อูเซนเบเกอร์ที่3แล้วก็น้องโมครับพรอนเลสซิ่งครับอยู่อันดับที่4
พี่โมเรียกว่าพูดกันลิ้นพันเลยนี่ครับ <laughs> รถออกมาเยอะจัดครับดูไม่ทันครับ นี่ครับหมายเลข22ครับมิตซูบิชิคันนี้ครับประธานมาพบสุขครับ เรียกว่าขับดีวันดีคืนครับพี่โมผมบอกแล้วเนี่ยพอเขาเปลี่ยนเห็นไหมผมก็เลยลงไปคุยบอกแล้วไงว่าถ้าเปลี่ยนยางเนี่ยเวลามันลงจริงๆนะครับ
อ่า อ่า อ่า
นี่ครับตามมาด้วยกาวินครับตามมาด้วยอูสและเก้าเจ้าโมและอาร์ตขึ้นมาเหมือนกันเฮ้ย
โมแล้วก็อ๋ออาร์ตรณชัย เฮ้ย
ไหลริ้วลอยวะเฮ้ยโอ้โหดูครับเฉียวปีโป้ตรงนี้ฮะ
อาร์ตอยู่ที่5ครับ PK Racing อยู่ที่6
โอ้เกือบไปฮะทุกคนจะเห็นว่าทำไมต้องเอาปีโป้ไปตั้งฮะการตัดลายลงสี่ล้อนั่นเองนะครับนี่ครับมาแล้วฮะถูกคู่กันนะฮะนั่นนะฮะไล่เรียงกันมาครับ
ติด
ติดตีตีติดครับโอ้โห
มาแล้วฮะ E36 แล้วก็ E30 โอเดอร์เบส
โอ้เดอะเบสฮะ นี่ครับ 14นี่ใครครับพฤติพงศ์พีรัตน์สวัสดิ์ครับจาก PK
พุทธิพงศ์พีรสวงศ์
พีรวัฒน์วงศ์ครับ F4 นะฮะนี่ฮะนี่ฮะป๋าต่อส่งเข้ามาโอ้มา
ครับ
เอาแล้วครับพี่โมครับดูครับใครเป็นผู้นำครับนะเดี๋ยวให้พี่โมขานให้หน่อย
ก็ยังเป็นของประธานอยู่นะอันดับที่1แล้วข้างหลังเขาเป็น F5 นะฮะเป็น E30 นะฮะ B Quick EBC Brake
แล้วก็ตามมาด้วยใครครับ
ก็เป็นรถแข่งในรุ่น F5 ที่ตามมาอยู่อันดับที่ 3 เป็น อูสครับ Universe Gym
ครับ กับ
นี่มาแล้วเขียวๆแล้วก็ F2 ครับโมโม่ครับน้องโมครับเจอกันวัดอักษร
โหเจ้าโมฮะ แจ๊ดฮะ แจ๊ดมหัศจรรย์ครับแหม
โอ้แทบจะคนละคลาสกันเลยนะฮะ
ใช่ฮะพลังโสมฮะ กินโสมปุ๊บแป้งดีดเลยฮะตังกุยจับ
<laughs>
<laughs> ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะวิ่งจับเลยฮะ ดูครับนี่ครับประธานมาพบสุขนะครับขับดีจริงๆครับเขาวิ่งอยู่1 นาที 12ครับเร็วมากๆครับ
กล้องตอนนี้ก็ยังจับอันดับ 1 2 3 4 เอามาดูกลุ่มนี้กันบ้าง
เอาละครับมาดูตรงนี้ครับกู้นี้ครับ
5 6 7 นะประมาณนี้อาร์รณชัยเอาหมายเลข
นี่ครับ โอ้ย 20ครับ
20ครับวิสิตพงษ์ชาดาขึ้นมาแล้วครับ
โอ้โห F4 เหมือนกันครับ
วิสิตพงษ์ชาดาเอเทเกอร์ VP32
มาแล้วครับ เอาละครับเบรกเข้ามาโอ้ยแล้วดูครับบิตูครับ3คันล้วนครับ
โอลาโทนี่เพอร์ซี่โอ้นี่ชิง
โอ้โทนี่ก็มาครับโอ้โห กอกมาแล้วครับพี่โมเอายังไงดีพี่โมเอายังไงดีตรงนี้ ยังไงครับนี่ฮะอาร์ตนี้
ด้วยความแรงของโทนี่เพอร์ซี่ครับ Evolution 7คันนี้แรงมากนะต้องขอบอกฮะต่อท้ายแต่ว่าขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้นะฮะ
จะ โอ้ ดูครับจะไปส่งพิซซ่าครับโอ้โหส่งร้อนส่งเร็วครับพิซซ่าครับอาร์ตโดนกดดันครับอาร์ตต้องหลบนะฮะรถเขาเร็วกว่าครับอาร์ตหลบให้ครับ
หลบไหมหลบไหม อาร์ตบอก 4G63 ผมแตนแตนครับ
ใช่ใช่เขาบอก
4G63 ผมแตนแตน
เรียกผมแตนดีกว่า เรียกแตนแตนนะ
เอาละครับต้องมาดูเอวิสุพงษ์ชาดากับโทนี่เพอร์ซี่ฮะ
โอ้โหดูฮะ
จะขึ้นไปอยู่หัวนะฮะไอตามประธานมาพบสุขได้ใกล้ขนาดไหนนะฮะ
เดี๋ยวดูครับนี่ครับเจ้า
เตะล้อนน้องโมในรุ่นของ F2 ครับเอาหลบหน่อยผม F4 ผม
โม พลังโสม
F4
พลังโสมครับพลังโสมไม่ยอมครับเอาไปดิพี่แรงกว่าพี่ก็ไปครับผมก็ไม่ยอมกันนะผมก็แข่งของผม นะครับอ้าวคนละรุ่นเปิดทางให้แล้วครับ
โอ้แล้วเปิดแล้วครับ
เปิดทางให้แล้วครับมาแล้วครับโทนี่เพอร์ซี่ครับ19ครับบีกับ20ครับ
20วิสิตพงษ์ชาดา รถเรือธงของ BP 32
โอ้โหเรือธงครับเอาอีกแล้วครับกับถาดธงฮะพิซซ่าก็บอกว่าไอ้ก็ต้องรีบนะจ๊ะ
อ่ะ ส่วนเรือเล็กนี่อยู่ข้างหน้าฮะบ้านเรือเล็กประธานนะฮะ
เรือเล็กบอกว่าอาจไปก่อนดีกว่ารอไม่ไหวแล้วนะฮะโอ้โหดูครับมาแล้วครับดุเหลือเกินครับยังเดือดไม่จบครับโอ้โหโทนี่เพอร์ซี่ครับรถเมื่อวานมีปัญหาไป
มาดูรถไทยรถเทศนะรถไทยรถเทศครับแล้วในรถเทศกำลังจะขึ้นครับโทนี่เพอร์ซี่จะขึ้นได้ไหมฮะ
เอ้ยยังครับยังครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยแน่นอนครับลายนี้
แน่นะใช่เนาะโอ้ยโทนี่เพอร์ซี่ครับโอ้ผมบอกว่าแรงกว่าจริงๆนะฮะ
ทั้งแรงทั้งเก่าฝีมือดีครับแหมโทนี่
และตอนนี้กำลังขึ้นไปหาอูสนะฮะรถแข่งในรุ่นของ F5
โอ้โหถูกคู่ครับไป speak English กันหน่อยดิ <laughs> Hello how are you
วิสิตพงษ์ชาดาบอกว่าฉันไม่เก่งอังกฤษ
โอ้โห โอ้ ไปครับผมไม่ได้เรียนอังกฤษเยอะขนาดนั้นขี้เกียจ speak นี่มาแล้วครับต่างชาติอีกคนครับนี่ครับหมายเลข19ครับดุดันอย่างต่อเนื่องครับไม่หยุดเลยครับ
โอ้จากท้ายนะฮะตอนนี้
จะใช่ฮะจากท้ายเลยครับเอ๊รถหลังๆเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวขอดูหน่อยครับรถหลังๆฮะพี่สวิตเชอร์ครับอยากดูฮะเดี๋ยวดูรถ นี่ฮะนี่ก็อาร์ต
มาดูอาร์ตรณชัยกันบ้างนะฮะ 4G 63 แตนแตน
กับ14ครับ
กับ 14 นี่ PK Racing นะฮะ
นั่นแหละ
พฤติพงศ์พิรัศวงศ์แล้วยังไงครับกลุ่มนี้ครับ
เฮ้ยคู่นี้เฮ้ยคู่นี้ครับกลุ่มนี้ครับมาแล้วครับกลุ่มนี้ครับตีติดตีครับเอาแล้วครับ
อวยชัยจำรัดติดตีฮะ มาแล้วครับโอเดอะเบส
โอเดอร์เบสจะมาติดตีครับตีไม่ยอมครับลูคัสดีครับลูคัสดีเอาแล้วครับพีรวิทย์ก็มาครับโอ้โห
พีรวิทย์ก็ F2 นะฮะ
ดูครับโอเดอร์เบสครับ BM Body Part
เอา เคสปอร์ตเคสปอร์ต FD ครับ FD F2
โอ้โหอากอบ
ขับเคลื่อน2 ล้อหน้าเทอร์โบกับขับเคลื่อน2ล้อหลัง F5
เอาแล้วครับดูครับมาติด90ครับตีไปติด90ครับตีไปไล่90ครับอนิวัฒน์ขัดเกาครับ
อ้โหขัดจนเงา
ขัดจนเงาเลยครับตีบอกเฮ้ยรอผมด้วยตีมาแล้วครับดูรถของเขา
ลูคัสครับลูคัส
โอ้โหแก๊งนี้ครับบอกเลยครับสนุกครับนี่ครับอนิวัฒน์ขัดเกาครับมองกระจกหลังแล้วหักทิ้งไปแล้วครับตีมันมาดุเหลือเกิน เอาตีเปิดลายไหนครับเฮ้ยตี
ตีติดแล้วก็เปิดเรียบร้อยครับ
เอ้ยตีมันขับดุจริงๆครับแหมสนามนี้ตีขับดุจริงๆครับดูครับลูคัสแซงในครับปัดลายเลยฮะปาดเก้าครับ
นี่
โอเดอร์เบสหายไปแล้วครับนี่ขัดเกาบอกว่าเอาละเดี๋ยวฉันจะไปขัดนายละ
<laughs>
โอ้โหดูครับตีมาดุจริงๆครับคาสโนวานะฮะ
เป็นเครื่อง 3,000 BMW นะไม่มีระบบอากาศต้องบอกว่า
โอ้โห
แรงใช้ได้นะ
แรงครับแรงครับ
เมกะเทคนัดเมกะเทคจัดให้แรงๆ
เนี่ย นั่นแหละฮะดูครับดูครับกลุ่มนี้ก็สนุกครับนั่นแหละครับไล่เลียงกันมาครับ อ้าวมีอะไรครับ
เอามาดูภาพช้ามีอะไรเกิดขึ้นเฮ้
อย่าบอกนะ
ย
อย่าบอกนะ
เอวิสพงษ์ชาดาอ๋อ
อุ้ยหมุนครับหมุนครับ โอเวอร์ไปนิดนึงครับปีน
งั้นก็แปลว่า
ไม่
โทนี่เพอร์ซี่
อ้าวนี่ครับควันท่วมเลยครับไฟลุกแล้วครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวทีมงานต้องรีบชาร์จเข้าไปนะครับตอนนี้ฮะ เกิดไฟออกเลยฮะ
ตอนนี้โทนี่เพอร์ซี่อยู่อันดับที่3 overall ฮะ ไล่อยู่กับกาวินอันดับ2และอันดับที่1ประธานมาพบสุข
โหตอนนี้ครับแหมตรงสุดทางตรงลงเขาครับควันขโมงโฉงเฉงเลยครับคุณผู้ชมครับ
ยางไก่
ไม่ใช่ครับไม่รู้อะไรครับ นี่ครับอีกกลุ่มหนึ่งครับนี่ครับหมายเลข
นี่ BMW อีกหนึ่งคันนะนี่น้องใหม่เหมือนกันนะ
93นะครับ ใครครับ93นี่กฤษดามุ่งเจตนาดี นะฮะเอาแล้วครับตอนนี้ครับทุกคนต้องใช้ความระมัดระวังครับน่าจะลื่นครับอ้าวเฮ้ยทำเป็นเล่นนะ
และแล้วก็มาเจอกันจนได้
โอ้โหประธาน
ประธานมาพบสุขกับโทนี่เพอร์ซี่
เฮ้ยโอ้โหประธานครับโทนี่มาอย่างรวดเร็วเลยครับ
1และ2ครับเป็นการแย่งชิงกันในรุ่นของ
โอ้โห
F4 ด้วย
ครับ แหมเมื่อกี้เหมือนเห็นธง
เหลืองแดง
เหลืองแดงนะครับตรงนั้นน่าจะลื่นนะครับอาจจะมีของเหลวรั่วไหลสู่พื้นแท็กครับใช้ความระมัดระวังครับ
ใช่
เฮ้ยโทนี่จะช้อนประธานเอาแล้วนะฮะหลังจากที่ speak อังกฤษกับกาวินและอุส โทนี่บอกไม่เอาแล้ว
ขอประธานแชมป์ได้ไหม
ขอมาคุยกับประธานครับประธานมองหลังแล้วครับ นี่ฮะนี่ฮะหมายเลข 91 ครั่บ
นี คันนี้ครับพีธนพลทองเจือ
นี่แหละครับธนพลทองเจือครับ
P92
รถสวยนะรถสวย
ใช่
นี่ครับพี่พีท
DTM เลยล่ะ
นี่ฮะโอ้โหรถหล่อมากครับเอ้ยอาร์ตไม่ยอมว่ะ อาร์ตบอกพี่ไม่ได้นะพี่มาทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับ เอามาดูคู่นี้ครับคดีเดต 1-2 ครับเหลืออีกไม่กี่รอบแล้วครับพี่โมครับประธานหนีอยู่ครับ โอ้โหแต่โทนี่เพอร์ซี่เวลาของเขาครับ1
รถ
นาที
นั่นไงเร็วกว่า
10 เร็วกว่า2 วิ โอ้โห
แล้วกำลังที่จะน็อกรอบเดี๋ยวมาดูรถน็อกรอบจะทำให้อันดับตรงนี้นะฮะเปลี่ยนไปหรือเปล่าอ๋อหลบให้ครับ
แต่ เอา
เอาละครับเป็นการขับเคี่ยวกันตรงๆนะตัวต่อตัวฟันต่อฟัน
เอามาดิ
ตาต่อตาครับ
มาแล้วครับ
ประธานมาพบสุข
มาแล้วบ้านเรือเล็ก
โทนี่เพอร์ซี่
บ้านเรือเล็กครับจะกดจะบังได้ไหมจะกันได้ไหมครับเดี๋ยวมาดูกันครับเหลืออีกรอบสุดท้ายเท่านั้นครับมาลุ้นเอาใจช่วยกันครับ ถ้าเขาขึ้นทางนี้เป็นที่หนึ่งเลยนะ
จากท้ายครับ
โอ้โหใช่ฮะ
จากท้ายจะเป็นหนึ่งออลได้หรือเปล่าสำหรับโทนี่เพอร์ซี่
โอ้โห เอาแล้วครับหลบเลยครับตอนนี้ครับ9969ครับ PK หลบให้หมดเลยครับตอนนี้ เอาแล้วครับเอาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เพื่อความเป็นยืนหนึ่ง เพื่อตำแหน่งยืนหนึ่ง
มันไม่ได้ครับพี่โมมันไม่ได้ครับ F4 ทั้งคู่ครับ F4 ทั้งคู่ครับไม่ยอมครับประธานมาพบสุขครับเหลืออีกไม่กี่โค้งครับโทนี่เพอร์ซี่ทางในครับโทนี่เพอร์ซี่ทางในครับประธานบังได้ครับเข้าสู่
เอาแล้วมาดูแอด
S1 ครับ S1 แล้วครับเข้ามาสู่ S2 อีกไม่กี่โค้งครับถ้าโทนี่ทำอะไรต้องทำตอนนี้ครับ ยังไงครับพี่โมครับตอนนี้ต้องทำครับโอ้โหประธานไม่ยอม
เอาแล้วหลังจากนี้ก็เหลืออีก2โค้งเนี่ยแหละครับ
เอาแล้วมาช่วยกันเชียร์ครับสุดทางตรง้
โค งก่อนโค้งสุดท้าย
รถใครแรงกว่ากัน เอาแล้วครับ
แล้วก็อีกโค้งหนึ่งโค้งตัวสุดท้ายแล้วก็ชูทางตรงอีก300 เมตร
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับพี่น้องครับ 300เมตรสุดท้ายครับ300 เมตรสุดท้ายครับประธานไหวไหม
มาดูครับ ให้
ไหวไหมโทนี่ไอ
โอ้ยดีที่สุดแล้วครับโทนี่เพอร์ซี่ทำดีที่สุดแล้วครับจากท้าย มาได้อันดับที่2
โอ้โห
overall นะฮะ
สุดยอดฮะโทนี่เพอร์ซี่
อันดับที่1 The Winner ตกเป็นของประธานมาพบสุขบ้านเรือเล็ก
โอ้โห มันจริงๆครับ
อันดับที่2ครับโทนี่เพอร์ซี่อันดับที่3กาวินคาริสเบิร์ต
อันดับที่4ครับพี่
อันดับที่4รอครับ
อูสเชดิเบเกอร์นะครับนี่ฮะเจ้าอันดับที่5ครับเจ้าโมครับ และอันดับที่6ครับนี่ฮะอาร์ต
อ๋อไม่ใช่ใช้การวัดอักษรนี่เป็นที่4ครับ
เอาเหรอเอาอูดรถเสียโอ้
ครับโอ้ตกไปครับอันดับที่5เป็นธนกิจพานิชตระกูล
โห เยี่ยมครับดูครับ
อันดับที่6ครับธนพลทองเจือ
โอ้โหพี่พีทครับ
แปลว่ารถอู๊ดมีปัญหานะฮะ
โอ้โหสนุกครับนี่ครับเจ้าตีก็เข้าไปแล้วครับ โอ้ตีไม่มีติดตีเลยฮะตีเอ้ย นี่ฮะโอเดอร์เบสครับเข้ามาฮะ
โอ้โห กลายเป็นรุ่นนี้มันนะเนี่ย
แม่ มันเนี่ยมันจริงๆครับนี่ครับโฉมหน้าครับผู้ชนะครับ ประธานมาพบสุขครับบ้านเรือเล็ก
แล้วก็ประธานแชมป์ <laughs> ประธานแชมป์ให้เลย
วันนี้เขาถือว่าสนามนี้ผมบอกเลยว่าเขามาดีครับพี่โมครับเขาทำจนได้ฮะเขาบอกแล้วว่าเขาขอแค่ชนะตัวเองครับพี่
ครับ ครับ ครับ
สนามนี้เขาเป็นแชมป์ครับ
ครับ
ยินดีด้วยครับ
ครับผมยินดีด้วยแล้วรุ่นต่อไปครับ F1N F3 F3S นะฮะมารอที่ปากทางพิษได้เลยครับ
นี่ฮะรายชื่อยังไม่เป็นทางการตรงนี้ครับอันดับนะฮะ ยังไงครับอย่าเพิ่งไปไหนครับมาสนุกกันต่อนะครับดูไฮไลท์มันๆก่อนนะครับ